สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดินมาเจอเห็ด นี่นะคะ เห็ด แต่ว่ามันเน่าแล้วพี่น้อง เอ้า มันกำลังจะขึ้นอีก FC นี่ นี่นะคะ ตัวน้อยๆเลย เห็ดหมากแดง เห็ดหมากแดงขึ้นดีจังเลย เห็ดหมากแดงนะ FC เห็ดหมากแดงกำลังขึ้นน้อยๆเลยนุ่นนะคะ แต่ว่าเราไม่เก็บนะ เราปล่อยให้เขาขึ้นไปก่อนนะ หนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อของมันไป เมื่อวานลุงก็ตัดหญ้าบริเวณตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ สะอาดสะอ้านแล้วนะคะ บริเวณมุมนี้นะคะ เนี่ยมุมตรงที่มี เรียกว่ามีเห็ดนะ เห็ดหมากแดง เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีหรือเปล่า เห็ดหมากแดงมีขึ้นไหมเนาะ มีเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ยังไม่ขึ้นนะคะ FC ตัดแล้วก็โล่งเลยนะคะ นี่ ภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจนำเสนอ ต้นมะขามหวานต้นนี้โตแล้วพี่น้อง ต้นใหญ่มากเลยนี่ เราจะเก็บตรงนี้นะคะทุกคน นะคะ นี่นะคะ FC นะ เมื่อวานลุงก็ได้ทำการ ตัดหญ้านะ ใน สวนหย่อมนะคะ สวยสดงดงามสะอาดสะอ้านตา นะ เดินไปทางไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเจออะไร นะคะ ต้นไม้ช่วงนี้ก็เขียวสดสวยงดงาม ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะ เพราะว่า ฝนตกนะคะ ฝนตกนี่ ต้นนพเก้าก็กำลังร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ ถ้าตรงไหนมีพื้นที่นะคะ เราควรที่จะมีต้นไม้นะคะเพราะว่าต้นไม้สามารถ เป็นร่มเงานะเห็นไหม เราสามารถมาหลบนะความร้อนได้นะถ้าอากาศร้อน โอ้ดอกไม้สวยมากเลยค่ะดอกไม้สวยจริงๆสีขาวด้วยนี่ อันนี้ก็มีสีชมพูนะ FC สีชมพูนะ นี่ค่ะ สวยมากสวยมาก เดี่ยมและลุงก็ได้ทำการทดลองเครื่อง นะที่คุณแม่อัมพรนะได้ทำการสั่งซื้อมาให้ลุงช่างนะคะเขาเรียกว่าเครื่องดัด นะกิ่งไม้นะคะที่มันยาวหรือเกินมานะคะก็ทำการ ดัดเรียบร้อยนะคะบางส่วนก็ รอก่อนนะ ต้นพริกนะดู ต้นพริก FC สูงมากเลยดู ต้นพริกสูงกว่า SN อีกนะดู นะกำลังลูกกำลังดกนะคะ นะกำลังออกผลดกเลย SN ก็มาเก็บตรงนี้แหละไปทำกับข้าวนะคะ นี่ค่ะเดินมาก็ มีความมั่นใจในการเดินนะเพราะว่ามันโล่งแล้วนะ FC เหลือบริเวณตรงนี้นะคะยังไม่ได้ตัด เพิ่นยังไม่ได้ตัดนะ FC สะอาดสะอาดนะ โอ้น่าเดินน่าเดินนะ FC ดู ดอกไม้ดาด้าก็กำลังขึ้นสวยเลย นะโอ้ดูดอกไม้อะไรสวยจังเลยนุ่น เสือบอกเนี่ยไม่เคยจำเลยนะ ลืมชื่อทุกครั้ง อ้าวดอกบัวสวยสวย ดอกบัวสีม่วงสวยจังเลยพี่น้อง โอ้ย นี่นะคะ ดอกบัวสีม่วงแล้วก็สีขาว นะนี่นะคะ อัปเดตสวนหย่อมแต่วันนี้ฝนโปรยๆนะ FC ฝนโปรยๆฝนโปรยนะ แต่วันนี้ไม่รู้ลุงช่างจะทำอะไรนะคะ นะ ฝนตกอย่างนี้ก็คงจะพักผ่อนก่อนมั้ง นะ ยังไม่ได้ทำอะไร บรรยากาศนะคะวันนี้อาจจะไม่มีแสงแดดนะคะ FC เพราะว่าฝนตก เมื่อวานนี้ก็ เรียกว่านำต้นหญ้านะคะมาไว้ตรงที่ขอบต้นโมกนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็จะมีรังแตนอยู่มุมนี้นะคะ FC แต่เราไม่ไปใกล้นะ เพราะว่ารังแตนอยู่นะเพราะว่าเขา รังใหญ่มากเหมือนกันนะเนี่ย นะเราไม่กล้าไปใกล้นะ เพราะว่าตรงนี้นะลุงช่างก็ได้ทำการนำ เม็ดมะขามนะมาเพาะนะตอนนี้เม็ดมะขามก็กำลังขึ้นเยอะมากเลยดู นะคะ นี่ เป็นแนวแบบเหมือนกำแพงเลยนะคะ กำแพงเหมือนกัน ฝนตกโปรยๆบรรยากาศครึ้มๆนะคะวันนี้ นู่นคู่หูเรากลับมาแล้ว โอ้ คู่หูดิฉันเข้าไปธุระมา โอ้ซื้อน้ำเข้ามาดื่มด้วย อ่ะ มาแล้วมาท่ามกลางสายฝนเลย นะมีผ้ากันฝนไม่ต้อง เป็นห่วง มีผ้ากันฝนโอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาแล้วมาจากธุระแล้วนะ FC นู่นนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝาก FC ทุกท่านชมอย่างน้อยสัก5 นาทีขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ